SailorB。
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาที่ชนบทอังกฤษที่สวยงาม และบ้านกลางป่าเขาที่เงียบสงบ สถานที่ตั้งของครอบครัวของบาทหลวง จะทำให้เราได้เห็นเจน หญิงสาวลูกคนสุดท้องของบ้าน ที่ก็กำลังขมักเขม้นเกี่ยวกับงานเขียนของเธอ ซึ่งเจนก็ดูหมกมุ่นกับนิยายรักโรแมนติก ด้วยความใฝ่ฝันว่าสักวันจะได้เป็นนักเขียนจริง ๆ แต่กระนั้นในยุคสมัยที่ยังโบราณ ผู้หญิงที่มีความรู้เพียบพร้อมไม่ได้เป็นที่ต้องการของชายใดสักเท่าไหร่ เพราะพวกเธอพึ่งพาตัวเองได้ จนได้ค่าความเป็นเสาหลักของผู้ชายในครอบครัวไปซะอย่างนั้นทำให้เจนมักถูกแม่ตำหนิถึงความหมกมุ่นของเธอ จากการที่แม่กลัวว่าลูกสาวคนเล็กจะครองตนเป็นโสด มีหนำซ้ำครอบครัวใหญ่ของพวกเขาก็กำลังเข้าถึงขั้นวิกฤต เพราะอาชีพบาทหลวงของพ่อไม่สามารถดูแลทุกคนในครอบครัวได้ไหวอีกต่อไป ไม่ไกลออกไปที่เมืองลอนดอน จะทำให้เราได้เห็นทอม ชายหนุ่มผู้สุดโต่งเสเพล เขาเป็นหลานชายของผู้พิพากษาที่มีชื่อเสียง และกำลังเล่าเรียนคณะนิติศาสตร์เพื่อรับมรดกต่อจากลุงเพียงคนเดียวของตัวเอง หลังจากที่พ่อแม่ได้เสียไป แต่ด้วยความไม่เอาไหนของทอมก็ทำให้ลุงที่เข้มงวดก็เริ่มผิดหวังทำให้เขาได้ตัดสินใจดัดนิสัยชายหนุ่ม โดยการส่งทอมไปอยู่กับญาติห่างๆที่เมืองบ้านนอกเผื่อว่าหลานชายตัวดีจะได้ไกลจากแสงสีเสียบ้าง ไม่นานที่บ้านของเจนก็มีงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อฉลองการเรียนจบและการกลับมาของเฮนรี่ พี่ชายคนโตที่รับราชการเพียงคนเดียวของบ้าน ขณะเดียวกันมันก็เป็นงานเลี้ยงส่งพี่สาวของเจนอีกคน ด้วยเหตุที่พี่ต้องแต่งงานไปอยู่กับสามีใหม่ทำให้เจนได้ใช้โอกาสนี้เขียนบทกวีเล็กๆให้กับพี่ ด้วยเหตุที่เจนสนิทกับพี่สาวเป็นอย่างมาก ก่อนจะร่วมอ่านมันให้กับทุกคนได้ฟัง แต่หลังจากที่เพิ่งเริ่มอ่านได้ไม่นาน ทอมก็ได้โผล่เข้ามาท่ามกลางสายตาประหลาดใจของทุกคน เขาเป็นญาติห่างๆของแขกคนสนิทภายในงานด้วยเช่นกัน จากนั้นเจนก็หันกลับมาตั้งหน้าตั้งตาอ่านงานเขียนของตัวเองต่อ ซึ่งหลังจากทุกคนได้แยกย้ายกันตามอัธยาศัย เจนก็บังเอิญได้ยินทอมพูดคุยกับญาติอีกคน เกี่ยวกับการวิจารณ์งานเขียนที่ไม่น่าสนใจและธรรมดาของเธอ มันเป็นครั้งแรกที่เจนได้ยินเช่นนี้จากปากของคนอื่นทำให้เธอเสีย self และต้องวิ่งหนีกลับเข้าห้อง ก่อนจะนำงานเขียนในมือโยนเข้ากองไฟไปอย่างน่าหงุดหงิดใจ ระหว่างนั้นทอมชายหนุ่มในเมือง ก็ถูกแนะนำให้ลองออกไปเดินเล่นสูดอากาศในป่าด้านนอก แต่มันกลับทำให้เขาหลงทางและสับสนหนักขึ้นกว่าเดิม จังหวะเดียวกันเจนก็ได้เดินผ่านมาเห็นเขาพอดีทำให้ทอมได้ตะโกนเรียกเธอเพื่อขอความช่วยเหลือ ในการที่จะนำพาเขาออกจากป่าแห่งนี้ และด้วยความหงุดหงิดกับคำพูดของชายหนุ่มมาก่อนหน้านี้ ก็ทำให้เธอมีทีท่าไม่พอใจเขาอย่างชัดเจน จนกระทั่งทั้งสองได้ดึงเรื่องงานเขียนเข้ามาถกเถียงกัน ซึ่งเจนก็ได้พูดปกป้องงานของตัวเอง โดยการบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะสนใจมาเลยด้วยซ้ำขณะที่ทอมก็แก้เผ็ดหญิงสาวแสนมั่นใจด้วยการประชดประชันทำให้เจนต้องขอตัวจากเขาออกมาด้วยความหงุดหงิดใจอีกครั้ง แต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชายหนุ่มเริ่มสนใจในตัวของเธอ ระหว่างนั้นเจนก็ถูกแนะนำให้ได้รู้จักกับวิสลีย์ชายหนุ่มหลานคนโปรดของเศรษฐีนีผู้มีอิทธิพลในละแวกนั้นท่ามกลางความคาดหวังของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจากการที่วิสลีย์เป็นหลานชายเพียงคนเดียวของบ้านซึ่งตระกูลก็จะจบลงหากว่าเขายังไม่มีคู่ครองส่วนบ้านของเจนก็กำลังจะถังแตกหากว่าเธอไม่มีสามีรวยมาช่วยจุนเจือชีวิตเสียทีแต่ถึงอย่างไรเจนที่เชื่อในความรักมากกว่าความจำเป็นก็ทำได้เพียงรู้จักกับชายหนุ่มไปตามมารยาททำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่แต่ในทางกลับกันเคมีของเจนกับทอมสองคู่กัดที่ไม่น่าเข้ากันได้ดันดึงดูดให้พวกเขาสนใจและคอยหาเรื่องถกเถียงกันอยู่เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งเจนได้บังเอิญพบกับทอมในห้องสมุดและบทสนทนาก็ยังคงถกเถียงกันเรื่องนิยายความเห็นต่างเกี่ยวกับงานเขียนต่างๆโดยที่ทอมก็อยากให้เจนจริงจังและได้เปิดโลกทัศน์ของตัวเองให้กว้างขึ้นเพื่อที่เธอจะได้มีไอเดียใหม่ๆสร้างสรรค์งานเขียนให้ได้สมบูรณ์แบบแต่ด้วยความคาดหวังที่สูงเกินไปกลับทำให้เจนรู้สึกอึดอัดสองหนุ่มสาวใช้เวลาถกเถียงกันอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะได้รู้ตัวว่าพวกเขาอยู่ห่างกันเพียงแค่หนึ่งลมหายใจแต่ไม่ทันที่จะเกิดอะไรขึ้นทอมก็ได้ยื่นหนังสือนิยายเล่มหนึ่งให้กับเธอพร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายชี้แนวทางให้กับเจนได้ศึกษามันหากว่าเธออยากเป็นนักเขียนนวนิยายจริงๆไม่นานเจนก็ได้เริ่มอ่านหนังสือเล่มนั้นซึ่งเนื้อหาของมันก็เป็นเรื่องอื้อฉาวพอสมควรมีหนำซ้ำภาพวาดประกอบก็ดูจะออกแนวอีโรติกแต่มันกลับเข้ากับเรื่องราวได้อย่างน่าดึงดูดใจจนทำให้เจนไม่สามารถหยุดอ่านมันได้และเมื่อทอมได้พบเจอกับเธออีกครั้งเขาก็ได้ถามเกี่ยวกับหนังสือที่ให้เธอไปซึ่งเจนก็ได้ตีความมันออกมาอย่างน่าสนใจพอสมควรท่ามกลางความประหลาดใจของชายหนุ่มที่ทั้งชีวิตเขาก็ไม่เคยพบเจอผู้หญิงแบบเธอมาก่อนด้วยเช่นกันจากนั้นมิตรภาพของทั้งสองก็ขับเคลื่อนด้วยเคมีที่เข้ากันได้ในขณะที่พวกผู้ใหญ่ก็เริ่มเร่งเร้าระหว่างความสัมพันธ์ของเจนกับวิสลีย์ทำให้เพียงไม่นานชายหนุ่มทายาทเศรษฐีก็ได้เข้ามาคุกเข่าขอเจนแต่งงานแต่เจนที่ยังทำใจไม่ได้ก็ได้ปฏิเสธคำขอนี้ไปด้วยความลำบากใจหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แม่ของเจนโกรธมากที่เจนช่างโง่เขลาเพราะแม่ไม่อยากให้ลูกสาวต้องเผชิญความลำบากเช่นเดียวกันกับเธอทางฝั่งของพ่อก็เชื่อมั่นและยอมรับการตัดสินใจของเจนแต่เขาก็ยังคาดหวังให้เจนได้สุขสบายมากกว่านี้ซึ่งหญิงสาวก็ได้ให้เหตุผลว่าถ้าหากเธอต้องครองโสดจริงๆเธอก็ยังจะสามารถหาวิธีเลี้ยงดูตัวเองโดยการเขียนหนังสือได้แต่ด้วยยุคสมัยที่ผู้หญิงไม่ค่อยเป็นที่เปิดรับก็ทำให้แม่ของเธอยังหนักใจกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยระหว่างนั้นก็มีงานเลี้ยงเต้นรำของคฤหาสน์วิสลีย์เจนตั้งใจไปร่วมงานเพื่อหวังได้พบเจอกับทอมอีกครั้งซึ่งสองหนุ่มสาวก็ได้ควงคู่เต้นรำกันได้อย่างลงตัวแต่ถึงอย่างไรเธอก็ถูกเรียกพบโดยป้าเศรษฐีนีผู้มีอิทธิพลเพราะหลังจากที่หลานชายคนโปรดถูกปฏิเสธการขอแต่งงานมันก็ทำให้ป้ารู้สึกเคืองใจเป็นอย่างมากก่อนที่ป้าจะได้พูดถึงความจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นอีกครั้งด้วยเหตุผลที่เจนยังสาวและยังแข็งแรงแถมยังผลิตหลานเพื่อสืบทอดตระกูลต่อให้กับเธอได้และนี่ก็จะเป็นโอกาสที่เจนจะได้กอบกู้ครอบครัวที่ยากจนของตัวเองแต่ด้วยคำดูถูกดูแคลนนี้ก็ทำให้หญิงสาวหัวสมัยใหม่ไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่เธอต้องกลับมาคิดหนักว่าสิ่งที่ฝันกับสิ่งที่ทำอะไรสำคัญกว่ากันและระหว่างที่กำลังครุ่นคิดเพียงลำพังอยู่ด้านนอกสวนอยู่นั้นทอมที่ได้รับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ได้เข้ามาถามไถ่หญิงสาวด้วยความเป็นห่วงซึ่งเขาก็แสดงความยินดีที่เธอกำลังจะได้แต่งงานด้วยสายตาปนผิดหวังเล็กๆเป็นในๆเพราะเขาไม่คิดว่าคนอย่างเธอจะต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักขณะที่เจนก็ได้พูดเปรยขึ้นมาว่าเธอจะแต่งงานกับคนที่รักได้ยังไง ในเมื่อพรุ่งนี้ทอมก็จะกลับลอนดอนแล้วด้วยเช่นกันมันเป็นคำสารภาพรักที่ไม่มีคำว่ารักอยู่ในนั้นแต่มันกลับกลายเป็นกุญแจปลดล็อกของความรู้สึกที่ทำให้สองหนุ่มสาวโผล่เข้าจูบกันด้วยความโหยหาทำให้เพียงไม่นานเจนก็ได้วางแผนที่จะไปหาลุงของทอมอย่างลอนดอนเพื่อคาดหวังให้เขายอมรับในตัวของเธอโดยการอ้างบอกกับพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องจะไปเยี่ยมพี่สาวที่ต่างเมืองซึ่งเธอก็ได้เล่าแผนการนี้ให้กับพี่ชายและพี่สะใภ้ได้รับรู้เพื่อให้พวกเขาคอยติดสอยห้อยตามไปด้วยอย่างที่พ่อแม่ก็ไม่ได้สงสัยกับเรื่องนี้แต่อย่างใดไม่นานทั้งสามก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลุงของทอมและระหว่างที่ได้ทำความรู้จักร่วมดินเนอร์ด้วยกันลุงก็มีทีท่าที่จะดูถูกเจนจากการที่เขาได้รับรู้ว่าเจนอยากเป็นนักเขียนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดูเพ้อฝันมากสำหรับผู้หญิงในยุคนั้นแต่ก็ยังเกรงใจพี่สะใภ้ของเธอที่ก็เป็นเศรษฐีนี่มีฐานะดีโดยที่ระหว่างนั้นพวกเขาก็ยังคงปิดบังฐานะทางบ้านของเจนโดยใช้หน้าตาของพี่สะใภ้ที่ก็รักและเอ็นดูเจนเหมือนน้องแท้ๆของเธอวันถัดมาทอมได้พาเจนไปพบเจอกับนักเขียนสาวที่มีชื่อท่านหนึ่งด้วยความคาดหวังว่าเจนจะได้มีแรงบันดาลใจว่าอย่างน้อยก็ยังมีผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้และถึงแม้หญิงคนนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเงินทองเหลือใช้พอเลี้ยงครอบครัวแต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือยุคสมัยที่ยังไม่เปิดรับทำให้สามีของเธอโดนดูถูกจนพลอยเอาชีวิตคู่อับเฉาไปด้วยและถึงแม้เรื่องราวในนิยายจะสนุกสุดเหวี่ยงมากแค่ไหนชีวิตจริงของผู้เขียนก็อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็เป็นได้มันดูเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับนักเขียนที่เป็นผู้หญิงแต่เรื่องราวที่เผชิญยิ่งกลับทำให้เจนมีแรงผลักดันมากขึ้นซึ่งเธอก็มีไอเดียแต่งเรื่องราวต่างๆในค่ำคืนนั้นจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียววันถัดมาทอมได้เตรียมการที่จะเข้าไปขออนุญาตลุงเกี่ยวกับเรื่องการขอเจนแต่งงานแต่แล้วจู่ๆก็มีม้าเร็วเข้ามาส่งจดหมายให้กับลุงโดยที่มันก็มีเนื้อหาพูดถึงเจนพร้อมกับเล่าบอกใส่ร้ายว่าเจนเป็นนักล่าสามีที่บ้านก็กำลังถังแตกและยากจนซึ่งทอมที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็พยายามแก้ต่างขอร้องให้ลุงได้ทำความรู้จักกับเจนมากกว่านี้แต่ลุงที่กลัวว่าหลานจะถูกปอกลอกและเสียมรดกของตัวเองไปก็ยื่นคำขาดไล่ให้เจนออกจากบ้านของเขาขณะที่เจนก็สู้สุดใจเข้ามาคุยกับทอมเป็นการส่วนตัวเพราะเธอไม่ชอบให้ใครดูถูกเรื่องของตัวเองแถมยังคิดว่าจดหมายใส่ร้ายที่ถูกส่งมาน่าจะมาจากบ้านของวิสลีย์ก็เป็นได้เจนพยายามพูดอ้อมๆให้ชายหนุ่มนี้ไปตั้งหลักอยู่กับเธอแต่ทอมก็ดูจะไม่มีทางเลือกเพราะเขายังต้องพึ่งพาเงินจากลุงอยู่มีหนำซ้ำก็ยังไม่มั่นใจว่าเจนจะสามารถเป็นนักเขียนได้สำเร็จหรือไม่ท่ามกลางความผิดหวังที่เจนมองว่าทอมไม่กล้าหาญพอที่จะทิ้งลุงเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับเธอทำให้สุดท้ายทั้งสองก็ได้แยกย้ายจากกันออกมาไปในที่สุดหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทอมที่เสียใจกับการเลือกไม่ได้ของตัวเองก็ได้กลับไปเป็นคนสำมะเลเทเมาประชดชีวิตเช่นเคยเจนได้ไปรับตัวของพี่สาวกลับมาเยี่ยมบ้านด้วยและเพียงไม่กี่วันต่อมาทางบ้านก็ได้รับข่าวร้ายว่าพี่เขยที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างเมืองต้องจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันด้วยอาการล้มป่วยทำให้ตอนนี้ลูกสาวของบ้านทั้งสองคนต้องครองโสดอย่างเลือกไม่ได้มีหนำซ้ำพี่สะใภ้ก็ยังได้รับรู้ข่าวมาจากลอนดอนว่าลุงของทอมได้จัดหาหญิงสาวมาแต่งงานกับเขาไปเสียแล้วเจนเสียใจมากเธอและพี่สาวต่างก็มีปัญหาเรื่องความรักและดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมีจุดจบที่มีความสุขทำให้เจนนำเรื่องราวทุกอย่างไปเขียนระบายในงานของเธอและสร้างตัวละครตามจินตนาการขึ้นมา ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นดังชีวิตจริงของเธอก็ตาม และด้วยความกดดันของภาระหน้าที่ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เจนก้มหน้ายอมรับชะตากรรม ตัดสินใจที่จะยอมตกลงแต่งงานกับวิสลีย์แต่ถึงอย่างไรเธอก็ยังคงกล่าวโทษเขา เรื่องจดหมายใส่ร้ายที่ขี้ขลาด ขณะที่ชายหนุ่มก็แสดงท่าทีไม่เข้าใจ เจนจึงได้ตีความว่าป้าของเขาน่าจะทำมัน ก่อนที่เธอจะได้ขอตัวจากไปด้วยความฉุนเฉียว แต่หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ทอมก็ได้ปรากฏตัวมาหาเจน เขาไม่สามารถมีชีวิตที่ขาดเธอได้ และได้ตกผลึกเรื่องในวันนั้น ถึงการที่ควรจะหนักแน่นในเรื่องของความรัก ก่อนจะชักชวนให้เธอได้หนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ขณะที่เจนก็โกรธเคืองเขาเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความคิดเห็นที่ตรงกัน ก็ทำให้เจนเลือกที่จะให้อภัย และตัดสินใจที่จะยอมทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอีกครั้ง แต่หลังจากที่ได้พากันหนีได้เพียงแค่ครึ่งทาง เจนก็ได้บังเอิญแอบอ่านจดหมายในกระเป๋าของชายหนุ่ม ที่เขาก็ได้ฝากเธอเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นจดหมายจากพี่น้องของทอม ที่ก็ได้กล่าวขอบคุณถึงภาระหน้าที่ในการส่งเงินเลี้ยงดูของลุงมาให้กับพวกเขา และดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงเดี่ยวที่ทอมต้องดูแลน้องๆของตัวเอง อย่างที่เจนก็ไม่เคยรับรู้เรื่องภาระนี้มาก่อน หญิงสาวหันมาฉุกคิดอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะได้นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับทอม เพราะเจนก็ยังไม่สามารถการันตีเรื่องความฝันของตัวเองได้ แถมทอมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเริ่มต้นเพื่ออะไร ในเมื่อเขาเป็นผู้สืบทอดมรดกของลุงโดยตรงทำให้เจนได้ตัดสินใจกัดฟันเลือกความถูกต้อง ยื่นคำขาดขอให้ทอมได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะเธอก็ไม่อยากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอีกต่อไปแล้วทำให้สุดท้ายสองหนุ่มสาวก็ได้แยกจากกันออกมาทั้งน้ำตาไปในที่สุด หลังจากการหายตัวไปของเจน ทุกคนภายในบ้านก็ตามหาตัวของเธอกันยกใหญ่ ระหว่างนั้นเจนก็ได้คำตอบถึงเรื่องจดหมายใส่ร้ายเมื่อครั้งก่อน ว่าแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของเพื่อนพี่ชายของเธอเอง ซึ่งเขาก็ได้ตกหลุมรักเจนไปด้วยอีกคนทำให้เขาหน้ามืดหาวิธีกันเธอออกจากทุกคน ด้วยความคาดหวังที่อยากจะแต่งงานกับเจน และตัดปัญหาทุกอย่างให้กับเธอ และสิ่งนี้ก็ทำให้เจนหน่ายกับความรักเป็นอย่างมาก เธอไม่ต้องการชายใดหรือใครก็ตามอีกต่อไปแล้ว หญิงสาวเริ่มหมดอาลัยกับทุกสิ่ง จนแม่ที่ได้สังเกตเห็นก็ได้เข้ามาปลอบลูกสาว และยินยอมที่จะให้เจนได้เลือกทางเดินของตัวเอง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจนได้กลับมาอยู่กับครอบครัว โดยที่เธอก็ไม่ต้องแต่งงานอีกต่อไป แต่แล้วระหว่างที่ต้องเดินทางไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ พวกเขาก็ได้พบเจอกับรถม้าของป้า และวิสลีย์ที่ได้มาเทียบจอดพูดคุย ซึ่งบทสนทนาของป้าเศรษฐีก็ยังคงพูดแซะแดกดัน ถึงความโง่เขลาที่เจนได้ปฏิเสธหลานชายคนโปรดของเธอ ขณะที่เจนก็ยืนกรานความหนักแน่นของตัวเอง และแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ อย่างที่ครอบครัวของเธอก็ยอมรับ และพร้อมที่จะเป็นฝ่าย support อยู่เสมอ ท่ามกลางเสียงชื่นชมของวิสลีย์ที่ก็ยอมรับในความกล้าหาญและยึดมั่นในความอิสระของเจน เขาได้ขอตัวลงจากรถม้าเพื่อประชดป้า พร้อมกับเอ่ยขอพูดคุยเดินเล่นกับหญิงสาวเป็นการส่วนตัว ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมา พวกเขาตกลงที่จะจากกันในฐานะเพื่อน อย่างที่วิสลีย์ก็ได้เอ่ยถามว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป เจนจึงได้บอกว่าเธอจะเลี้ยงตัวเองด้วยงานเขียน ชายหนุ่มจึงได้ถามติดตลกเล็กๆ ว่าตัวละครของเธอจะมีจุดจบอย่างไร ขณะที่เจนก็ได้ตอบว่าหลังจากพบเจอปัญหาอุปสรรคมาเล็กน้อย ตัวละครของเธอก็จะมีทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ วิสลีย์จึงได้พูดเสริมว่ามันจะเป็นความจริงที่ทุกคนยอมรับ เธอเป็นแรงผลักดันอวยพรให้เจนประสบความสำเร็จตามที่เธอต้องการ หลายสิบปีต่อมาเผยให้เห็นเจนในวัยที่มีอายุกำลังนั่งฟังโอเปร่าอยู่ในโรงละคร กับพี่ชายและพี่สะใภ้ของเธอ ซึ่งหลังจากการแสดงได้จบลง ก็มีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเจน ราวกับว่าเจนเป็นคนดัง เรื่องงานเขียนนวนิยายของเธอเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่จะได้พูดคุยกัน สายตาของเจนก็ได้เหลือบไปเห็นหลังของชายคนหนึ่งที่คุ้นเคย ซึ่งเขาก็ได้แอบมองเธอก่อนที่จะเดินจากไป จังหวะเดียวกันพี่ชายของเจนที่ได้สังเกตเห็น ก็ไม่รีรอที่จะวิ่งออกไปตามชายคนนั้นท่ามกลางความกระอักกระอ่วนใจของเจน ที่ก็ไม่อยากให้พี่ทำแบบนี้ แต่ก็อดที่จะลุ้นต่อไม่ได้ จากนั้นเพียงไม่นานพี่ของเธอก็กลับมาพร้อมกับชายที่คุ้นเคย ซึ่งเขาก็คือทอม ชายรักแรกและรักเดียวของเจน ที่ก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับลูกสาวคนโต เด็กสาวที่ก็เป็นแฟนคลับตัวยงของเจน และขอร้องให้เจนได้อ่านนิยายของเธอให้กับทุกคนได้ฟัง ในขณะที่ทอมก็กลัวว่าลูกจะเสียมารยาท เขาจึงพูดชื่อของลูกเพื่อเป็นการดึงสติ ซึ่งเด็กสาวคนนี้ก็มีชื่อว่าเจนเช่นเดียวกัน นั่นก็แปลได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ทอมไม่เคยคิดที่จะลืมเจนได้เลยสักครั้ง ทั้งสองได้มองตากันด้วยความปิติ ถึงแม้ชีวิตคู่ของพวกเขาจะไม่ได้ลงเอยกัน แต่ความรักที่เคยมีไม่เคยจางหายไปได้เลย จากนั้นเจนก็ได้ยอมที่จะอ่านหนังสือของตัวเองให้กับทุกคนได้ฟัง ท่ามกลางสายตาความภาคภูมิใจของทอม ที่ก็ได้เห็นความฝันของเจนที่เป็นจริง ในตอนนี้เธอเป็นยอดนักเขียนหญิงผู้มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ก่อนที่เสียงบรรยายจะได้เล่าบอกว่าเจนได้แต่งนวนิยายถึง 6 เรื่อง ทอมได้กลายเป็นทนายความที่ประสบความสำเร็จ และได้เป็นประธานศาลแห่งไอร์แลนด์ ซึ่งเจนและพี่สาวต่างก็ครองตนเป็นโสดนับตั้งแต่วันนั้น ก่อนที่หนังของเราจะตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ